สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ ทุกคนดูวิว 500 ล้าน
รูปอะไรลูก รูปใครรูปอะไร
วิวสวยมาก เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน
รูปอะไรคะ
Mä piilän tän.
อ๋อ
รีวิวโรงแรม โอ้ แม่ลูก
ฮะ
ให้ดูป้าหลาน
ป้าหลาน
มีความสุขวันนี้ค่ะหลาน
ตอนนี้
ทีเนี้ย
ร้านนะคะ
เอานี่ออกกันนะ
อะไรคะ
เอาสีบุญ
เอา
ก็กำลัง <laughs> เพิ่งมาถึงโรงแรมหาที่จอดรถตั้งนาน
นี่ไงคะใครจะนอนเตียงเสริม
โอ้ใครจะนอนแบบว่าไม่อยากวุ่นวายกับคนโอ้นอนได้หลายคนนะเนี่ยเนาะ
6 คนอะ
โอ้โห
ยาริกาหนูนอนตรงไหนหนูนอนตรงนี้ไหมยาริกาหนูนอนตรงนี้ไหมหนูนอนตรงนี้ไหม
Mä haluan.
โอ้
แม่นอนตรงนี้หนูนอนตรงนี้ป้าเมย์ป้าอุ้ม
อ้าว อื ม
Mä haluan yhdellä.
โอเค
โอ้เพิ่นสินอนข้าง บนบ่
Saanko sinä avata?
โอ้คือดีแท้
สา
หนักมากเลยอ่ะ
ป้าเนาะเมเนาะ
ดูสิเธอ
โอ้ย
หรูจังเลยยานิกา
ลุย
Kuinka mä menen sinne? Siellä ei.
เราเพิ่งมาถึงโรงแรมค่ะทุกคนดูโรงแรม
นี่ไงลูกนี่ไง
มันมีโป๊ะต่างลูก
โรงแรม
นี่ไงคะ
Oota, mä laitan.
มาว่าไล่ตาซุนตาวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะทุกคน
Oota, mä laitan tämän
โรงแรมชื่ออะไรคะโรงแรม
ป้ามีลูก
ฟลามิงโก ฟลามิงโก้ค่ะ ฟลามิงโก้
นี่คุณป้าเมย์อันนี้คุณหลานน้อย
คุณป้าเมย์ค่ะ คุณป้าเมย์ คุณหลานน้อยเพื่อคุณหลานน้อยวันเกิดอยากมานอน
วัด
ฟลามิงโก้ค่ะ
หลาน น้อย
Mä vielä menen sinne.
นอนได้6 คนเลยนะเนี่ยทุกคน 156 อยู่
ไม่แพงค่ะถ้าหารออกมา
เนาะ โอ้หารกันทุกคน
Tämä haluaa kuulla musiikkia.
ดูวิวข้างนอกวิว
Tässä haluaa kuuntele musiikkia.
ฟลามิงโก
พระ
Katsotin heti.
โอ้ย
ดูสวยไหมทุกคน
เดี๋ยว
วิวแบบอลังการล้านห้าเลยอ่ะ
Mun on niin pakko.
โอ้วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Ei,
ฝนตกเนาะ
me ollaan. Mä haluan mennä Kokkolaan sinne.
เดี๋ยวเราจะลงไปว่ายน้ำกัน
อะไรนะลูก
Mä haluan Kokkolaan sinne mene.
ข้าง ล่าง ดูสวยไหมทุกคน
โอเคแม่
วิวแบบเห็นไกลมาก
Hyvä Oma sänky.
วิว
Täällä.
ไกลมาก โอ้ เสร็จแล้ว <laughs>
ขึ้นไปสำรวจเตียงตัวเองก่อน
ขึ้นไปสำรวจอะแม่หรือลูกจะนอนข้างล่าง
ปล่อย
ยานิกาจะนอนข้างบน
ยันกาจะ
ห้องน้ำกับพ่วงเด้ห้องน้ำกับพ่วง
ห้องน้ำก็สะอาด
ใช่ โอ
โอ้้
ย
ย
sleeping แล้ว
หลานน้อย sleeping และโอ้อันนี้ก็นอนได้2 คนนะเนี่ยเตียงหนึ่งเนาะ
4 คนก็ยังได้เลยเธอ เพราะว่าฝั่งละ 2
ไม่ พูดถึงเออใช่ใช่
มาดู มาดู
อย่างถ้าแยกเตียงออกไปก็
มา
เออ
เธอกับฉันก็
ดู
อืม
นี่ค่ะ
Katso.
อะไรคะอะไรคะ
เป้ อีโซเป้กระจกให้ญ่
โอ กระจกโอ้ดู หลานน้อยจะนอนข้างบนคืนนี้
งานน้อยจะนอนข้างบนค่ะ อ้าวใครมีทองใส่มา
มีเงินใช่ไหม มีตู้เซฟด้วย
น่าอยู่มากค่ะ
น่าอยู่มากเลยมี
โอเค
บอกไม่เอากาแฟมาเธอนะดูดิ
ในนี้มันมีที่เธอ
กาแฟนั่นนะแม่ต้มน้ำไหมแม่โอ้ยเราต้องไปซื้อน้ำมาป่ะเนี่ย
น้ำในก๊อกอะ
โอ้
ฟินแลนด์นะเธอไม่ใช่เมืองไทย
เออป่ะ เธอไปเอาน้ำมาต้มกาแฟกิน เขามีชามีเอ้ยมีกาแฟ
มีกาแฟนี่ไงเธอ กาแฟ
กาแฟดำเออ
เออ
Univaatteita, aamuvaatteita,
โอ้โห
อุ้ย น้ำมันน้ำ
โอ้โห
Ja sitten kaksi.
โอ้
โอเค
โอเคอุ้ยป้าไม่ได้เอารองเท้านี่มาเลยอ่ะ
ป้าเมย์ไม่ ป้าเมย์ไม่เอามาโอ้ไม่สิป้าเมย์ไม่เข้าใจ
โอ
Mami Taima.
้
โย่ป้าเมย์ไม่
หนูเอามานะน่ะหนูใส่นั้นมาเลย
เออพี่ไม่ทำไมไม่เอามาวะเปิ้ลตายแล้ว
เออ เออเราก็มีสีชมพูไม่ได้เอามาเลย
เอาไปเอามาบอก เอา
Mutta äiti, mihin mä laitan mun vaatteita?
ไม่ได้ เอามา
เดี๋ยวเราเอาชุดว่ายน้ำไปว่ายน้ำก่อน
อืม จะเปลี่ยนอะไรนี่จะเปลี่ยนชุดนอนแล้ว
Mutta oota. Oota hetkinen.
บอยขอจะเอาชุดว่ายน้ำไปลงไป ข้างล่างกันดิ
Oota, oota äiti.
อ๋อ
เอากระเป๋าอ่อน
On joku idea, äiti, on joku idea
อืม อืมเนี่ย
laittaa mun vaatteita. Oota.
อืม
Oota, mun idea laittaa mun
อืม
โอเคโอเคค่ะโอ
vaatteita.
โอเคโอเ
เคค่ะ
Äiti, katso tämä, kuinka mä laitan
ค
เนี่ยเธอ
mun vaatteita.
ไดเดยเขาก็มีให้
นู่นไงลูก
ใช่ไหมในถุงใช่ป่ะใช่ป่ะในถุงอะไร
กล้ามันอยู่นั่นไงลูก
เออ
นี่ไงลูกนี่มีกล้าปิดไว้นี่
โอเคทุกคนดูดิ ดูห้องน้ำทุกคน
พาดูห้องน้ำ
รีวิวดูห้องน้ำอย่างสะอาดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงนี้นี่
นอนได้ประมาณ6 คนนะ นี่มาสี่ดูห้องน้ำสะอาดสะอาดมากเลย
อันนี้มา
นี่ที่ฟินแลนด์นะคะทุกคน
Tai minun sukat ja mun aamuvaatteita. Ja sukat.
ห้องน้ำ
Tai se mun sukat.
สะอาดมาก
Joo. Oota hetki, mulla on idea, mä laitan se tänne. Äiti,
อืม
tää on Pamen puolen, tää on
ไหนโอ้
minun ja sinun
มีที่รีดผ้ามี
puolen.
โหมีเตารีด
เตารีด
ปะ
ดูเดี๋ยวมีเตาลงเตารีด
เอา
เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยลง
เราจะมีกาแฟเหรอ
นี่ไงกาแฟซองเอง
อ๋อ
มีที่
กาเก่าก็มีได้ล่ะน่ะ
ก้าเก่าก็มีหนูก้าเก่าไม่ใช่แค่นี้ก่อน
ดีมากเลย
โอ้ยี่ห้อนะโอ้
ดู อ้า
Tämä pehmeä.
ว นอนเลย
ไม่
เอาลืมถามป้าละกี
เออลืมถามป้าเลยเดี๋ยวเราลงไปเราไปถามเขานะ
เออ
Oota mun kengät.
อย่าให้หายเด้อ
แต่ว่ามันไม่มีตรงนั้น5 ชั่วโมงเห็นป่าป้ายไม่มีตรงที่เราจอดอ่ะ
แม่น
Äiti,
แต่เขาบอกจอดได้ไหมคะ
sun kengät.
อืม
Anna sun kengät.
อยู่นี่ ลูก
Mä laitan sinne vaatekaappiin.
สวยไหมทุกคนสวยมาก เลย
Mä laitan sinne
ก็จัดให้แบบว่า
vaatekaappiin.
ก็จัดให้ทุกอย่างของเขา
วิวสวยมากเลย เนาะ ชอบวิวอ่ะมองแบบ มองเห็นไกลมากเลย
ดูสิเธอ
เนาะ
อืมกว้างมาทำห้น้าต่างกว้างแบบให้มองเห็น
โอ กว้าง เนาะให้มองเห็นวิวแบบ
Katso äiti.
อย่างสวยงาม
โอ้โห อันนี้ก็คือที่จอดรถฮันลีของเขาข้างล่างที่เรา
Mutta
อ่าใช่ไหมของโรงแรมเออ
ขึ้นไปจอด รถมาจอดอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อมันจะเป็นไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ
อืม
ดูมองเห็น
กว้างขวางมากเลยอะ ทิวทัศน์
ทิว
แต่มันไม่แดดถ้ามันแดดจะสวยมากเลย
ถ้ามันแดดจะสวยเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองดู
มีหมอก ประตู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่า
ยุ
En mä pysty nämään
ยุ่มบ่ สนามบินอยู่ทางไหนนี่เมนุ่นบ่
นู่นอยู่ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง สนามบินอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
Näytä, mitä toi paikka on.
อ๋อที่อันนี้เขาเรียกอะไรไปทางนู้นนะ
ติ๊กกุล่า
Oh, siellä on.
อ๋อ
เดี๋ยวป้าเมย์หาโอมาป้าเมย์
บ้านเฮาไปทางผล
บ้านเอาไปทางไหน
อืม
โลยานะบ่
นั่นล่ะไป
ไฟลิบลีนะบ่
อู้โลใหญ่อยู่
ป้าเมย์ว่าเต้
มองเห็นอย่างไกลเลยเนาะ
เรือกุ๊กกุ๊ก
อืม
Memang.
สวยมากวิวสวยวิวสวย
ถ้ามันแดดออกเนาะ
เนาะทั้งเป็นแดดนะโอ้โหแบบ ถ้าเป็นแดดนี่สวย
Mä katson tästä tänä
สวยงามมาก
ป้าเมย์เซ็กซี่ฮอสุดนกกุมัน
อืม
Kamera ja sitten
อ๋อ
tämmöistä ja
อ่ะเตรียมชุด
เอายานิก้าเอาชุดมาลูก
อ่า จะไปว่ายน้ำกันอ่ะ ไหนชุดยานิก้าอยู่ไหน
จะแบบไหนคะจะแบบว่าฮูลาฮูลาตุ่ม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 ก็ได้นะคะ นี่ค่ะตุ่มตุ่ม
เอามาเอาชุดหนูมา
นี่ตุ่มตุ่มอ่ะ นี่มันมีกระโปรงปิดไงเธอนี่ไง
อ๋อ
แล้วเป็นกางเกงไง
อืม
Noita hetkinen.
นี่ซื้อมาไม่เคยใส่เลย
Mano.
ลายขนาด
เอาก็จะได้ flamingo มันก็ต้องมีนกมีป่าถูกต้องนะมี่
มันก็ต้องเออ ถือกแล้วมันถือกแล้ว
อ๋อเนี่ยมาถูกสถานที่แล้วชุดว่ายน้ำเนี่ย เป็นดอกไม้ flamingo เดี๋ยวของเราสีน้ำเงินค่ะ
ของฉันก็มีฉันก็ใส่ของฉันเนาะ
ใส่ละของเจ้า
สามีอุตส่าห์ซื้อให้อย่างงามไหม
ไม่ใช่แม่
ใส่ละ
นี่ก็กำลังจะลงไปว่ายน้ำกัน
จัดชุดนะคะจัดชุดค่ะเลิศเลิศนะคะ
เออเลิศไหมคะทุกคน
มิดแกน
มิดเกียนเกียนยังก็มาดิ
นี่
แกน
มิดแกน
เกียน
ข้าวโพด
อะไร
ก็พูด
ชุดว่ายน้ำกำลังจะลงไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคนดูดิ
ของมิดนะคะ มีรุ่นจิ๋วรุ่นแก่รุ่นกือรุ่นกือ
รุ่นจิ๋วรุ่นป้ารุ่นลุงรุ่นอาม่าอาหมวย
อันนั้น baby อัน
นั่นเบบี้
นี้ lady อันนี้ไอ้มุมโม อันนี้ซิสโก้ โอ้โห ดูสิเขาเอาตัวนี้ไปนอนด้วยแล้วนะเนี่ยดูสิ
อ๋อไอ้ที่เขาอันนั้นน่ะเขาให้ที่เสื้อคลุมนั้นเขาให้เช่าบอกอู้แล้วว่าจะเอาเสื้อไอ้ผ้าคลุมนั่นมาแม่ลืม
ก็บอกเอามาล่ะ
15 ยูโรอ่ะ
ลืม
15 ยูโรเธอ
15 ยูโรก็เอาตัวละ
ไอ้ยากาแฟ
มาใส่ไว้ใส่เบยใส่อันนั้นนี่
โอ้ยเรามีแก้วไวน์ด้วย
เออทำไมเราไม่เอาไวน์มาสักขวดหนึ่ง
Näytä. Se on
เราลงไปยุ่มโบดิ
ก็ไปซื้อลงไปซื้อข้างล่างก็ได้อืม
เนาะ อันนี้
Oota, mä laitan tämän tänne.
อันนี้สาวสวย
มันจะเป็นสวย
Sitten päälle tämmönen.
เราก็กำลังจะลงไปว่ายน้ำกันทุก คน
Mä laitan se suuttuisi joku tulee.
โน่นหลานน้อยค่ะ
ติ๊บติ๊บ
อือ
ไปไหนก็เอาไปด้วย
เออ
ตุ๊กตานี่มาอันดับหนึ่งเลย
มันจะบอกกิ้งลงบอกมันแรงเนี่ยตุบตับ
Ei.
อืม
เปียกอีป่าแม่มือออกมาน้ำเด็กอีป่าแม่นะ
แมวขอมหัว
อืม
ยานผมเปียกนะ
เออนี่ไง
โอ้โห
ถ้าเขาให้ใส่นะถ้าเขา
ไปไหว้
Äiti,
ไม่ให้ใส่ก็บอก
äiti, mä laitan tätä
ป้าเมย์จะใส่นี่แหละ
jos joku tulee ylhäällä.
ป้าเมย์ไม่อยากสระผมบ่อย
โอเค โอเคค่ะโอเคค่ะ
ป้าเมย์ไม่อยากสระผมบ่อย
โอ้ยถ้าแดดดีๆนะทุกคนดูรีวิว
Ui.
อลังการล้านห้าขนาดเลย
มันห่อนเลยอยู่ในหันมันห่อนดิพี่มีอยู่
โอ้
มันห่อน
ปาก
สวย
อืม
แต่ว่าตอน
Oota.
สวยงามมาก
Missä
ทุกค
mulla on?
น
Ah, tossa.
สวยจริงๆ
คุณ
ถูก ทุกอย่าง
ทำอะไรลูก
โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์
ก็ต้องจัดหมองๆไปนะคะ
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
คุณยาลิ
อันนี้ไป